เดี๋ยวก็ตามสวัสดีค่ะ ไปอโศกมา
จริงป่ะ
เหนื่อยมากเยอะเขาเดินจากสีลมมารวมอโศกแล้วกำลังไป
ไปเอาส่งมาเหรอ
ไป
ไปขอบอสมีรูปนึงได้ไหม
บอสมายังอ่ะบอสไปยัง
บอสบอสบอสมาแล้ว
หนูเดินไปถึงแค่นานาแล้วก็นั่งรถกลับมาแกรมมี่แล้วค่ะ
แล้วบอสอยู่ไหนอ่ะ บอสเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่เขากำลังไปแล้วไม่กล้าไปแล้วอ่ะหนูกลัวกลัวอันตรายอ่ะ
อืม
คือถ้าก็รักแต่รักตัวเอง
บอยหกโมงออกไปปะ
มาเลย
มากกว่า
หกโมงเย็น
ได้ได้
มา
เมื่อวานหนูไปเมืองทองอ่ะ
พี่จะบอกพี่ทิพย์ไว้
น่ากลัวมากเลยอะค่ะไปดูของสองสาม
คิดว่าหกโมงเย็นจะออกมา
ได้
แล้วเป็นคนเกณฑ์นะ
เขากระจก
เออว่าทำไมมาถ่ายมันตกตกวะ
รถเมล์รถบรรทุกแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะมันก็เลยแบบ โอ้
ถึงต้องมีแบบเบรกพักอยู่แล้วนะ
เห็นยืนแจกเงินกันด้วย
อ่าได้เดี๋ยวพี่บอกพี่ทิพย์ไว้ให้
แบงค์ร้อยอ่ะแบบยืนแจกเห็นกระตาเลยอะ ต้อมทำไรอ่ะ
ครับ โอเคครับ
นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันมันไม่มีความมีมือนะ จริงอ่ะ ก่อนพี่แป๊บนึงแป๊บ เหรอ
รูปลักษณ์
ไอ้จินตนาการรูปลักษณ์ไม่ออก